เวิร์กช็อป TikTok วันนี้เจียนมีโอกาสได้ รับเชิญมาแชร์ประสบการณ์ ในการเล่น TikTok ในการถ่ายทำตัดต่อ โคตรตื่นเต้นเลยนะครับเพื่อนๆ เจนก็ เป็น วันแรก ก่อนเดินทางก็มาพบกับคุณจุมตรีสักหน่อย ก็มาเจอ ร้าน ทำแกงคุณจุมตรี คุณจุมตรีเนี่ยก็จะทำแกงวันละไม่ต่ำกว่าห้าสิบกับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ต้มขาไก่ วันหน้าเพื่อนๆก็จะได้เห็นเจียนมาถ่ายแกงคุณจุมตรีนี่แหละ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปทำอย่างไรนะครับ แต่ว่าเป็นสไตล์ของคุณจุมตรีนะครับ เจียนแค่มาทำการตัดต่อ แล้วก็ เหมือนกับสร้างตัวตนให้คุณจุมตรีนะครับ หม้อนี้ก็เบอร์สี่สิบสามหรือสามสิบหกนี่แหละฮะ ที่นี่ก็กองกำกับการครัวจุมตรี แก๊สอ่อนไปหน่อยนะครับ ลูกมือของคุณจุมตรีเนี่ยก็จะมีอยู่ สองถึงสาม คนนะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกที่ทำแกงด้านหลังจุมจีนู่นนะฮะ อีกประมาณ สี่ห้า หม้อนะครับ ก็คือป้าหนูนะครับ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่ใส่ผักกาดขาว ครบถ้วนนะฮะ สารอาหารไข่ไก่นะครับ คุณจุมตรีเธอบอกว่าอย่าตักแรงนะครับ น้องจะตื่นนะครับ ตั้งโอโรยหน้านะครับ แล้วก็พริกไทย คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ นี่ นี่ก็จะเป็น หอมกระเทียมเจียวนะครับ เจียนก็ไป พร้อมกับกระดานคู่ใจ แล้วก็มานั่งแชร์ประสบการณ์มาถึงที่หมายนะครับ ก็เตรียม แสดงฝีมือก็ให้ ช่างภาพหนึ่งในสมาชิก ซี อี โอ นะครับ ก็เป็นการรวมตัวกันของเด็ก ไม่เด็กแล้วนะฮะ ก็ของ เพื่อนร่วมวัยนะครับ ที่รวมตัวกันมากกว่า สามถึงสี่ คนขึ้นไป แล้วก็ มาทำร้านอาหารที่มีสไตล์ ฟาสต์ฟู้ดนะครับ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของ ร้าน มีความเป็นเอกลักษณ์ของฝีมือ ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนะครับ จุดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคับแคบ แต่ก็สะอาดมากนะครับ จนไม่น่าเชื่อว่าจะมีครัวอยู่ด้านใน แต่เสียงก็ดังพอสมควรนะฮะ ก็เป็นการจัดวางได้ลงตัว ตามความเป็นสมาชิกของเพื่อนๆนะครับ นี่คือกลุ่มของ ซี อี โอ ทั้งนั้นเลยนะฮะ เรียนมานี่คือเรียนสูงจบสูงกันทั้งนั้นนะครับ แต่ก็ออกมา รวมตัวกันเพื่อจะ ทำมาหากินนะครับ สร้างรายได้ให้กับ ทีมนะฮะ อันนี้ก็เป็นฝีมือล้วนๆนะครับ ศึกษามาเนี่ยเจียนก็ไม่ได้ทันถามว่าที่มาที่ไปอย่างไร แต่ก็คร่าวๆ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูความสูงของแกนดาฟเห็นไหมฮะ ใจรักนะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ชั่งตวงเนี่ยโอ้โห ให้มันพอดีคำให้มันได้ส่วนผสมตามมาตรฐาน เจียนก็ชอบกินชีสมากเลยนะครับตอนนี้ใครที่ น้ำลายไหลตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะพากเสียงดีหรือไม่พากดีก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศแล้วก็ขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ นี่ถามท่านที่ปรึกษาแล้วท่านที่ปรึกษาก็บอกเอ้ยลงเสียงสักหน่อยนะครับ ก็ฝากกันไว้นิดนึงครับเจียนก็ มีโอกาสได้เปิดตัว ก็เรียกคิดและทำคอนเทนต์ภายในสามวันเป็นนะครับ ตัวต่อตัวเลยนะครับพาเวิร์กช็อปได้มาแล้วครับ